สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟเฟเลิฟทาโร่นะคะ คลิปนี้มีคนหลงรักคุณแบบถอนตัวไม่ขึ้น นะคะ ดูซิคนคนนั้นเป็นใคร คนคนนั้นเป็นใคร สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นแบบไหน มาให้ไพ่สำรับนี้ช่วยบอกนะคะ True Love เขาเป็นรักแท้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นรักแท้ของเขา เจอกันครั้งแรกแล้วก็ปิ๊งกัน มีความพิเศษเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา โดยที่ หาเหตุผลไม่ได้เลย หาเหตุผลไม่ได้เลยว่าทำไมรู้สึกกับคนคนนี้แบบนี้ ไม่รู้ว่าคุณเป็นแบบเขาหรือเปล่า คุณมีฟีลความรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้ ถ้าคุณมีความรู้สึกกับใครสักคนที่เป็นแบบนี้นะ เขาคนนั้นก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณอะ เดี๋ยวขอขยายไพ่ใบนี้ มีโอกาสที่จะ มีหนึ่งเลยนะ อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่เป็นคนเก่าแต่ มีโอกาสที่เขาจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย มีโอกาสที่เขาจะ ผ่านการใช้ชีวิตมาแล้ว แล้วก็มีการหย่าร้างกันอะไรแบบเนี้ย แบบนั้นเลยนะ แล้วเขาก็เหมือนไม่มีความศรัทธาในความรักเท่าไหร่ รู้สึกว่าคงไม่เจอคนจริงใจหรอก คงจะเจอแต่คนไม่จริงใจอะไรแบบนี้ เป็นพลังงานแบบนั้น แต่พอเจอคุณปุ๊บ เขารู้สึก แปลกๆ ตอนแรกอ่ะเขาจะรู้สึกแหม่งๆว่าทำไมอ่ะทำไมรู้สึกกับคนคนนี้แบบนี้อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนเขาไปใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ข้างในของเขาอ่ะถามตัวเองอ่ะว่าเอ๊ะมันเป็นความรักจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ความถูกอกถูกใจเจอคนคนนี้แล้วก็แค่ถูกอกถูกใจทางกายภาพอย่างเดียวภายนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาก็ตอบกับตัวเองนะว่ามันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เขารู้สึกไม่ใช่เลยเขารู้สึกว่าคุณแปลกกว่าคนอื่น ความรู้สึกที่แปลกกว่าคนอื่นคือเขาอะรู้สึกกับคุณอะแปลกกว่าคนอื่น จากที่เขาเคยผ่านมาเนี่ย เหมือนกับคุณคือคนที่ สอนให้เขารู้ว่านี่แหละคือรักแท้ นี่แหละคือความรักแท้จริงๆ โดยที่เขาอาจ จะไม่ บังคับหรือไม่พยายามเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ เขาเชื่อใจตัวเองว่าเขารักคุณจริงๆ เขาเชื่อใจตัวเองว่า เขาประทับใจในตัวคุณจริงๆ ความรู้สึกที่เขามีมันบริสุทธิ์จริงๆ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมันเหนือคำบรรยายจริงๆ ประมาณนี้นะ แล้วมาให้ไพ่ สำหรับนี้ช่วยบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวตนของเขา ราชินีถือถ้วย เขาเป็นคนใจดีนะ เด็กถือไม้เท้า The Lover The Hierophant แล้วก็5เหรียญ ใต้สำรับเป็นราชาถือไม้เท้า หนึ่งเลย เขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง เขาเป็นคนที่มี passion เขาเป็นคนที่มี passion มากๆ แล้วก็ ความรัก ถ้าเกิดเขามีให้กับใคร เขาต้องรู้สึกว่าความรักมันจะต้องอยู่บนศีลธรรมอันดีงามอะ แม่หมอไม่แน่ใจว่าคุณมีคนของคุณหรือเปล่าหรืออะไรนะ แต่เขาอะความคิดของเขาอะตัวตนของเขาอะเขาจะ อยู่บนศีลธรรมอันดีงาม เขาเป็นคนที่จิตใจดี อย่างที่แม่หมอบอกไป แล้วก็ เป็นคนที่มีความคิด ในส่วนของ มีความคิดในส่วนของการที่จะทำอะไรสักอย่างจะต้องคิดให้มาก ไตร่ตรองให้มาก จะต้องให้เวลาตัวเอง ถึงแม้ความรู้สึกอะ มันจะไม่โอเคก็ตาม แต่เขาก็ให้เวลาตัวเอง ให้เวลาตัวเองในทุกๆเรื่องเลยคนคนนี้ ให้เวลาตัวเองในทุกๆเรื่องถึงแม้ เขาจะบอกคุณหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ชีวิตของเขาบางทีเจออุปสรรคเจอปัญหาเนี่ย เขาจะไม่ค่อยฟูมฟาย เขาจะเก็บไว้ข้างในของเขา แล้วเขาก็ผลักดันตัวเอง ให้ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหานั้นตลอด เขาเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่ดี แล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ให้ออกมาจากสภาวะความไม่โอเคได้เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะในด้านของการงานหรือความรัก ที่เขามีให้กับคุณก็ตาม ในตอนนี้ ในตัวของเขาเลยนะ เขารู้สึก ว่าเขารักคุณเนี่ย มันเป็นอุปสรรค มันมีอุปสรรค ทำยังไงได้ มันมีอุปสรรคซะแล้ว จริงๆเป็นแบบนั้น แต่เขาก็ ต้องทน ต้องรอ แต่มัน ไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่จะทิ้งไปเลยอะในเมื่อรักคนคนนี้ไม่ได้เราก็ทิ้งไปเลย ไม่ต้องรักเขาแล้ว มันไม่ใช่ เขาทิ้งไม่ได้ แต่เขาประคับประคองความรู้สึกของเขา โดยการที่เขาพยายามที่จะเอา ความดีศีลธรรมต่างๆนานาที่เขาเป็นคนแบบนั้นน่ะ เขาไม่อยากทำลายความรู้สึก เขาไม่อยากทำลายความรู้สึกที่มีให้กับคุณ จากการที่เขา ต้องเข้าไปอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง เดี๋ยวให้ไพ่ช่วยบอกนะ เพราะที่แม่หมอพูดไปเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เขาพยายาม มันเป็นเหตุการณ์ที่เขาพยายามที่จะประคับประคอง ความรักที่เขามีให้กับคุณ ความสัมพันธ์ที่เขามีให้กับคุณเนี่ย ไม่ให้มันพังทลาย เขาไม่อยากให้มันมีปัญหา เขาบอกคุณหรือยังไม่รู้นะ เขาจะพูดเปิดใจคุยกับคุณหรือยังไม่หมอไม่แน่ใจ มันเหมือนมีการยั้งใจ Nine of Cups The Sun 5ไม้เท้า 4ดาบ แล้วก็6ดาบ คุณน่าจะมีคนของใจอยู่แล้วหรือเปล่า กรณีแบบนั้นนะ เป็นกรณีแบบนั้นเพราะมันมี5ไม้เท้าประกบด้วยThe Lover The Lover ก็เป็นความรักที่อาจ จะต้องใช้ วิจารณญาณ ว่าจะต้องอยู่บนศีลธรรม เป็นความรักตัวเลือกอะเป็นความรักตัวเลือกถึงแม้คนสองคนจะรักกัน หรือแม้ว่าเขาจะรักคุณมากๆก็ตาม แต่ในความรักครั้งนี้มีคู่แข่ง มีคู่แข่ง เขาเลยหยั่งใจไว้ว่า ไม่อยากที่จะให้เสียความสัมพันธ์ตรงนี้ไป ไม่อยากทำอะไรให้มันทุกอย่างพัง มีความสุขกับการได้แอบรักคุณ มีความสุขในการได้มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ มันคือความสุขคุณคือแรงบันดาลใจของเขา ความรักที่เขามีให้กับคุณเนี่ย เหมือนแรงบันดาลใจ เหมือนทำให้เขาได้สดใส ทำให้เขาได้มีชีวิตชีวา ทำให้เขาได้รู้สึกว่า ตื่นเช้ามารู้สึก อยากดูดี อยากแต่งตัว อยากดูดีสำหรับคุณ อยากมีภาพลักษณ์ที่ดี ถึงแม้คุณจะเห็นเขาทุกวันหรือไม่เห็นเขาทุกวันก็ตาม แต่เขาก็รู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่มีความรักอะ อยู่ตลอดอะ แต่ในตอนนี้ก็คือทำได้แค่นั้น มันเป็นความสุขที่เขารู้ได้เฉพาะตัวของเขาเองเท่านั้น ส่วนอื่นๆ การพัฒนาความรักหรือการที่จะแบบ เขาเรียกอะลุก เขาใช้แผนลุกมันไม่ใช่ใช้แผนลุกแน่นอนตอนนี้ มันเป็นแผนของความ <laughs> นิ่งก่อน ในตอนนี้ไม่ได้กระโตกกระตากอะไรไม่ได้ว่าจะต้องบอกให้คุณรู้หรืออะไรใดๆก็ตาม เขาประคับประคองให้ความรู้สึกของเขาไปในทิศทางที่ดี เพราะถ้าเกิดเขาแสดงอะไรออกไปมันพังแน่ เขารู้สึกอย่างนั้นมันพังแน่ มันเป็นฟีลที่ว่าทำให้คุณลำบากใจอ่ะ เขารู้สึกไม่อยากทำให้คุณลำบากใจ ดังนั้นตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการที่มีความสุขมองโลกในแง่ดี จับแต่เรื่องความรักที่มีให้กับคุณไปแล้วกัน 8เหรียญใต้สำรับก็ ทำทุกวันให้ดีที่สุด ไม่เคยมีความรู้สึกไม่ดีกับคุณเลย แล้วก็อยากจะรักษาความรู้สึกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แม่หมอขอถามหน่อย <laughs> ขอถามหน่อยว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาหรือเปล่า แม่หมอขอถามหน่อยนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาหรือเปล่า สามเหรียญ สามเหรียญ Six of Cups ราชาถือดาบ Two of Cups 9ดาบ เอาจริงๆ คนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณหรือเปล่า เป็นคนที่เลิกกันไปแล้วหรือเปล่า นะแม่หมอสังเกตตั้งแต่ไพ่ใบนี้แล้วนะ เป็นคนที่เคยคบกันแล้วเลิกกันไปหรือเปล่าคุณสองคนน่ะ เพราะเท่าที่แม่หมออยากจะรู้เนี่ยความรู้สึกของคุณด้วยเนี่ยคือในตอนนี้ในการเลิกกันไปแล้วก็คือคุยกันได้ เหมือนหันกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะเขาทำให้คุณ ได้รู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งมันก็เป็นฟีลความรู้สึกที่แปลกๆเหมือนกันนะ ที่ทำไม ตอนนั้นก็ไม่ได้รักกันขนาดนี้พอเลิกกันไปแล้วรู้สึกห่างกันไปแล้วมันก็เป็นฟีลของความปรารถนาซึ่งกันและกัน คิดถึงกันมากกว่าเก่าคิดถึงกันมากกว่าเดิมเป็นการวนกลับมาเป็นการวนกลับมา ซึ่งความรู้สึกดีๆอีกครั้งหนึ่ง เขาดูดีสำหรับคุณ คุณรู้สึกประทับใจเขาคุณรู้สึกว่าเขาฉลาดคุณรู้สึกว่าเขาเก่งคุณรู้สึกว่าเขาเท่คุณรู้สึกว่า เนี่ยแหละมันเป็นฟีลของเขามีอำนาจในใจของคุณมากๆอ่ะและคุณก็รักเขาด้วย แต่ในความรักครั้งนี้คุณอาจจะ ยังไม่เปิดเท่าไหร่ คือยังกลัวอยู่ คุณยังกลัวอยู่คุณยังไอ้เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆมันยังหลอนในใจของคุณอยู่คุณยังปิดตัวเองอยู่ และตอนนี้คุณก็เปิดใจคุยกับคนอื่นอยู่ด้วยถ้าเป็นกรณีนั้นมันก็ยากมากๆที่จะตัดสินใจอะไรได้คุณสองคนรู้ดีถ้าเป็นกรณีของคนเก่าอ่ะแล้วก็ชัดเจนมากๆคือตอนแรกแม่หมอ จะพยายามที่จะเลี่ยงพลังงานของคนเก่า แต่มันมีพลังงานนั้นขึ้นมาจริงๆจากไพ่ใบนี้ ก็แม่หมอก็อ่านไปน่าจะเป็นเขาที่เคยมีประสบการณ์แล้วก็เลิกลากันไปใช่ไหม แต่นี่มาดูชัดเลยจากพลังงานของคุณอยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาเนี่ยคุณเคยคบกันกับเขาอะ แล้วคุณก็ยังรักเขาอยู่แต่ในตอนนี้ก็คือโอเคมันยังเป็นไปไม่ได้ก็ให้เวลา คุณให้เวลาพิสูจน์ คุณให้เวลาพิสูจน์สองคนความรู้สึกที่มี ให้ทุกอย่างมันลงตัวในเมื่อ มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วมันเป็นแบบนี้แล้ว คุณก็จะต้องเดินหน้าต่อ และทำให้ดีที่สุด และแม่หมอจะให้ไพ่ ช่วยบอกเพิ่มเติม ว่าสถานการณ์ในอนาคตอันใกล้นี้ระหว่างคุณกับเขา10 เหรียญ The Star The Hangman 8 ดาบ The Hermit สถานการณ์ในอนาคตอันใกล้นะคะ7ถ้วย อย่างที่บอกไปนั่นแหละมันมีอะไรหลายๆอย่าง ในชีวิตของคุณในปัจจุบันในตอนนี้มันยังไม่ได้แบบจะต้องรีเทิร์นกลับมาหากันได้แบบ ปิ๊งปังอะไรขนาดนั้นน่ะคุณยังต้อง ดูอะไรหลายๆอย่าง คุณยังต้องรออะไรหลายๆอย่างรอจังหวะเวลาที่มันเหมาะสมหรือทุกอย่างมันยังไม่ลงตัว ไม่ใช่ว่า แม่บอกว่าคุณ ถ้าคุณไม่โสดนะ แล้วคุณปิดตัวเองบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะ คุณก็มีคนคุยอ่ะ มันจึงเป็นประเด็นไง มันจึงมีอุปสรรคไง ว่าในการกลับมาของเขาเนี่ย ความรู้สึกที่คุณได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันมีอุปสรรคตรงนี้ มันมีอุปสรรคตรงนี้ที่คุณก็เคลียร์ไม่ได้ ในตอนนี้ ในปัจจุบันนี้คุณก็เคลียร์ไม่ได้ คุณก็แค่จะคิดว่าอนาคตมันก็คงดีกว่านี้ อย่างน้อยคุณสองคนเคยเป็นคู่รักคนรัก อย่างน้อยคุณเคยเป็นครอบครัวเดียวกัน คนที่อยู่ด้วยกัน คุณก็รู้สึกประทับใจ คุณก็รู้สึกว่ามันก็เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆไว้ ในเมื่อกลับมาแล้วเรารู้สึกดี เราพูดคุยกันได้อะไรกันได้เนี่ย และความรู้สึกดีมันเพิ่มพูนเนี่ย ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ณตอนนี้ก็คือ ไม่ทำอะไร คุณทำอะไรไม่ได้ในอนาคตอันใกล้คือยังทำอะไรไม่ได้ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมจริงๆ แต่คุณจะเก็บเกี่ยวความรู้สึกที่มีให้กับเขาได้ หัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อกับเขา เป็นหัวข้อของเขาประมาณนี้ แต่พลังงานทำให้แม่หมอต้องอ่านแบบ อ่านรวมทั้งหมดในชีวิตคุณด้วยชีวิตเขาด้วย ในอนาคตอันใกล้แม่หมอว่าคุณจะต้องเรียนรู้ต่อไปดูจิตดูใจกันต่อไปนั่นแหละว่า พร้อมไหมให้เวลา ถ้าอยู่ในสถานะความเป็นเพื่อนก่อนก็ดี เพราะว่าจะทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่าง แล้วเขาก็เห็นอะไรหลายๆอย่าง คุณก็เห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเขา และก็ เหมือนปรับจูนยอมรับข้อดีข้อเสีย แล้วก็เหมือนให้เวลากับหัวจิตหัวใจของตัวเองด้วยว่าเราต้องการเขาหรือเปล่า เขาต้องการเราจริงๆหรือเปล่า เราต้องการเขาจริงๆหรือเปล่า คำตอบจริงๆมันจะอยู่ในอนาคตอีกไกล อีกไกลหน่อย อนาคตอันใกล้เนี่ยก็ประมาณ 1-3 เดือนน่ะและอนาคตต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ณตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ จะเสริมพลังงานของคุณทำให้กระปี้กระเป๋าได้อีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณกับเขาแหละนะ เก็บความรู้สึกดีๆที่มีให้กับกันและกันนี่แหละ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ